ท้าวเวสสุวรรณ เจ็ดสอง เจอกันอีกคือเก่าครับกับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับพูนแล้วครับ เห็นบ่พุ่นครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ ยืนเลี้ยงกันอยู่ครับสี่ตนครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปขอหวยครับท่านท้าวเวสสุวรรณด้วยครับเด้อ งวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกแปดครับเดี๋ยวสิไปจุดธูป จุดธูปเสี่ยงดวงขอโชคขอลาภ จากท่านท้าวเวสสุวรรณครับ เดี๋ยวผมไปจุดธูปเดี๋ยวสิได้เบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ ขอโชคขอลาภกับท่านท้าวเวสสุวรรณปักธูปเสี่ยงดวงไว้ เด้อสิมาล้วงปิงปองท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็จังสิไปเบิ่งเลขธูป เลขธูปที่จุดไว้ขอโชคขอลาภครับท้าวเวสสุวรรณไว้ มาล้วงไปนำกันเลยครับลุ้นไปนำกันเลย ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะงวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกแปดเฮานี่ เอาเฮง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 ปังปังเฮงเฮงปังปัง เอาเด้อ ลุ้นไปนำกันครับ เจ็ดสองครับ เจ็ดสองเด้อครับเด้อเลขปิงปองของท่านท้าวเวสสุวรรณ เจ็ดสอง ไป วันนี้ก็สิพุ่นละไปเบิ่งเลขที่ธูปที่จุดไว้นำกัน มื้อนี้วันพระพร้อมครับมาขอวันพระจะได้เฮงๆปังๆ เลขธูปจุดไว้ก็ ลุ้นไปนำกันเลยนะครับเนาะ อ้าว ออกให้เห็นนะครับตัวที่สามก็ได้ ตัวแรกหกครับตัวที่สองเจ็ดครับ ตัวที่สามนี่เป็นเลขน่าจะเป็นเลขห้าครับ อ่าสรุปเนาะครับเนาะ งวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกแปดครับ หกเจ็ดห้า หกเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดห้าห้าเจ็ด หกห้าห้าหกเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ เลขท่านท้าวเวสสุวรรณ ขอให้ เอฟ ซี ของผม โศกหมานโศกหมานร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คนโศกโศกมีโศกมีลาภเด้อครับเด้อ ถูกหวยรวยเบอร์กันเฮงเฮงปังปัง ไปก่อนนะครับ สบายดีครับ